โอเค ดีใจทุกครั้งที่ได้พบเธอภาพรอยยิ้มที่ดูคุ้นเคยความอบอุ่นในหัวใจที่มีให้กัน ไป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  กำลังใจที่มอบให้ทุกครั้งไม่เคยจะลดน้อยลงสักวัน ช่วงเวลาที่ดีที่เรานั้นมีให้กันเต็มไปด้วยความรักบนทางแห่งฝันที่ต้องก้าวเดินบนถนนที่เราก้าวผ่านความทรงจำเหล่านี้จะคอยนำทาง กำลังใจที่มอบให้กันนั้นจะไม่ลดน้อยและเลือนลาง แม้เวลาที่เราต้องห่างกันไปก็ตามที่ยังคงคิดถึง Once together, always together วันเวลาที่เราต้องห่างกันเพียงชั่วคราว จะรออยู่จะรอเจอเธอนะ Let's say see you again เกี่ยวก้อยกันนะ ไม่ว่าจะนานเท่าไร จะมาพบกันก็สัญญา กลับมาร้องด้วยกันบทเพลงของเรา Sing it loud over and over ปล่อยหัวใจลอยไปตามความฝัน Baby Dance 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 Non-stop music through the night Never say goodbye See you again. Woo! เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ในทุกๆครั้งที่เราต้องห่างให้เธอรู้ว่าระยะทางจะไม่ทำให้รักเราห่างกันไกล มีความคิดถึงและความรักให้เธอมากมายจนล้นใจ ช่วงเวลาที่ดียังอยู่ทุกลมหายใจ แต่ไปด้วยความรัก บนทางแห่งฝันที่ต้องก้าวเดินบนถนนที่เราก้าวผ่านความทรงจำเหล่านี้จะคอยนำทาง กำลังใจที่มอบให้กันนั้นจะไม่ลดน้อยเลือนลาง แม้เวลาที่เราต้องห่างกันไปก็ตามที่ยังคงคิดถึง Once together we'll be forever วันเวลาทำให้เราต้องห่างกันเพียงชั่วคราว จะรออยู่ จะรอเธอเธอนะ Let's say see you again แล้วเจอกันนะ ขอความรักไว้ข้างใน ที่ซ่อนเอาไว้ในแววตา กลับ ร้องด้วยกันบทเพลงของเรา Shout it out, sing it together ปล่อยหัวใจลอยไปตาม Turn, turn, turn it on the music to the sky. Never say goodbye, see you again. ให้ดวงดาวที่เต็มท้องฟ้า เป็นตัวแทนส่งความรักให้กัน กำลังใจและความคิดถึงฝากสายลมไปถึงเธอ ขอให้เก็บช่วงเวลานี้ไว้ในหัวใจเธอนะถึงวันที่เราเจอกันอีกครั้ง See you again อยู่ใกล้กันนะ ไม่ว่าจะนานเท่าไร ถึงแม้พบกันตามสัญญา กลับมาร้องด้วยกันบทเพลงของเรา Sing it loud over and over ปล่อยหัวใจลอยไปตามความฝัน Oh baby Dance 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 non-stop music to the sky. Never say goodbye, see you again. จ้า ไข่มุกไม่เล่นกับเขาอ่ะ เอาเล่นก็ได้ ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
ได้ ไม่ได้
อย่าใจร้ายใส่กันได้ไหม ขอถ่ายรูปคู่หน่อยสิ เอาท่าอะไรดี
See you ถ้า see you ทางขวาหน่อยค่ะ ขวาหน่อยนะคะ โอเค
ถอยค่ะถอย ถอยหลัง ถอย ทุกคนห้าบาท เห็นฝ่ามือขาวๆหน่อย
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ
อ๋อเอางี้เหรอเอางี้เหรอเอา see you see you see you ขอเปลี่ยนครับ see you โอเค see you นะ พร้อมนะคะ อ่ะสามสี่ อีกหนึ่งรอบนะสามสี่ เปลี่ยนกันนับเปลี่ยนกันนับทุกคนงงมาดิ
อ่ะห้าบาทก็ไหมห้าบาทห้าบาท
ห้าบาทห้าบาท โอเค แล้วก็
อ่ะมีถ่ายมีถ่ายรูปของงานไหมคะ
ขอบคุณ The Glass Girls ครับ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยว ขออนุญาตน้องๆอยู่บนเวทีก่อนนะ ตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนขึ้นไมค์ก่อนครับขึ้นไมค์ก่อนขึ้นไมค์ก่อน
อย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหน
ก่อนจะเข้าสู่ live show ปิด stage แล้วเดี๋ยวจะขอเชิญวง cover dance และวงไอดอลทุกวงมาถ่ายรูปร่วมกันบนเวทีนะฮะน้องๆ The Glass Girls อยู่ยืนอยู่ฝั่งนี้ก่อนเค้ก Happy Trigger เค้ก เดี๋ยวชนะยืนเป็น center ก่อนมีอาไปยัง อาน้องอาเค้กเค้กขึ้นมายืนคู่ชนะนะครับ ขึ้นมาฮะขึ้นมา ชนะเป็นเป็น center ตรงกลางอ่าแล้วก็ขยับ ชนะขยับขวามือเว้นช่องไว้หนึ่งท่านเว้นช่องไว้หนึ่งทีขยับชนะขยับเค้กขยับ น้องๆโซระครับขยับขึ้นมาครับขยับขึ้นมาอีกหนึ่งเส้นหนึ่งเส้น อ่าขยับขวาครับอยู่ขวา น้องโซระน้องโซระจากเค้กนะน้องโซระขยับขวาครับลาบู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 มาด้านหน้ามาด้านหน้าโซระมามา มาลาบูลาบูแลนด์มาด้านหน้าโซระอยู่ข้างเค้กนะครับ น้องน้อง The Glass Girls ขยับขึ้นมาครับขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาตรงกับโซระครับอ่า อีกเดี๋ยวรออีกสักครู่รอสักครู่อ่าย่อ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 
คุณเมียแคทกำลังมานะคะ
มาเมะ วงเขาวงเดียวกัน มาเมะอีกหนึ่งคนมาเมะ member มาเมะด้วยอ่ามามามาอยู่อยู่กับโซระขยับครับขยับขยับ แล้วก็ โอโดริโอโดริมาฝั่งนี้ครับโอโดริโอโดริขึ้นมาแล้วแทรกมาจากระหว่าง The Glass Girls ขึ้นมาฝั่งนี้ โอโดริโอโดริเราชิดกลาง เดี๋ยวน้อง The Glass Girls หลบให้โอโดรินิดนึงอ่ะ
เมียแคทมาแล้วค่ะ
มี มีคุณเมีย เรียนเชิญอยู่ข้างๆมาอยู่ข้างๆเดี๋ยวเบนซ์เบนซ์เบนซ์อ่า เดี๋ยวมีอาเดี๋ยวสนะตรงกลางเดี๋ยวมีอามาตรงกลางอ่าคุณมีอาเรียนเชิญครับเรียนเชิญ อ่าตอนนี้ ทุกวงนะทุกวง มีอา อ่ามีอาตรงตรงกลางมีอามีอาตรงกลางมีการตรงกลางเป็นขยับเป็นขยับเป็นขยับ อ่าท่านเรียนเชิญท่านผู้บริหารเดอะพาซิโอพาร์คครับตรงกลางน้องๆด้านหลังขยับอ่า น้องๆด้านหลังอ่าขยับซ้ายขวานิดนึงครับเดี๋ยวท่านผู้บริหารขยับอีกครับขออนุญาตครับตรงนี้นะครับครับผมอ่าน้องๆขยับขยับขยับครับอ้าวโอเค The Glass Girls โซระโซระ อ่าแล้วก็วง cover โอโดริเกคอสเพย์ลาบุลาบูแลนด์มาเมโมโนะ อ่าเมมที่เหลือครับขึ้นมาต่อเลยมามาฝั่งนี้ด้วยมาฝั่งนี้ด้วย อ่าสักครู่นะครับสักครู่เดี๋ยวเราเกือบจะครบแล้วเกือบจะครบแล้วเกือบจะครบแล้ว พีจู พีจูมาไหม สักครู่นะครับสักครู่ อ่าเดี๋ยวรอสักครู่สักครู่สักครู่พีจู อ่าช่วงนี้ถ่ายรูปไปก่อนนะครับเดี๋ยวอีกพิพีจูอีกหนึ่งวงนะฮะสักครู่ครับสักครู่กำลังมากำลังมา เดี๋ยวท่านผู้บริหารยืนอยู่ก่อนนะครับสวัสดีครับยืนยิ้มครับทุกคนยิ้มก่อนนะครับยิ้มก่อนครับ เดี๋ยวตอนนี้ทำท่าทำทางทักทายกล้องไปก่อนนะครับ ส่วนแฟนคลับจะถ่ายคนไหนนะก็ตอนนี้ถ่ายภาพกว้างถ่ายภาพเจาะเชิญได้เลยนะครับ เราใช้เวลากันสักครู่หนึ่งครับ สำหรับวง cover dance และวงไอดอลบนเวทีครับมามิโมโนโอโดริลาบูลาบูแลนด์นะฮะ The Glass Girls แล้วก็โซระโซระ รอสักครู่ครับสักครู่
พี่ชูมาแล้ว
มาแล้วครับพี่จูพี่จู
เชิญเลยค่ะ
อาเชิญฝั่งนี้เลยพี่จู เดี๋ยวน้องๆน้องๆโซระโซระเฉียงนิดนึงเฉียงเฉียงเฉียงยืนเฉียงเฉียงเฉียงไปทางนี้อ่าแต่เดี๋ยวขยับขยับชิดกันนิดนึงขยับชิดกัน ขยับชิดกัน The Glass Girls ด้วยครับขยับชิดกันขยับเฉียงครับ The Glass Girls เฉียงทางนี้ไปทางท่านผู้บริหารครับขยับชิดกันพิษยูเดี๋ยวพิษยูขึ้นมาพิษยูพิษยู แบ่งแบ่ง member นะครับต่อระหว่างยืนข้างโซระและก็ The Glass Girls นะครับสองสาม สามสี่ห้าอ่าแบ่งไปเดี๋ยวน้องๆชิดยูครับ น้องๆพีชยู อ่าขยับชิดกันนิดนึงชิดกันนิดนึงชิดกันนิดนึงนะครับ โอเค โอเคครบทุกวงนะครับ อ่าทีนี้ อ่าจะจัดเดี๋ยวจัดการนิดนึงโอเคโอเคตอนนี้มองกล้องยิ้มยิ้มครับยิ้ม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  ยิ้มยิ้ม ยิ้มยิ้มก่อนยิ้มยิ้มก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะต่อไป กดไลค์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 ก่อนกดไลค์กดไลค์ อ่ะดูกล้องของพี่เพชรตรงกลางครับ อ่ะต่อไป mini heart mini heart mini heart ก่อน mini heart mini heart อีกโลอีกโล อ่ะต่อไปเตรียมตัววิดีโอนะครับเตรียมตัววิดีโอนะครับถ้าผมบอกว่า せーの ก็โบกมือ bye bye นะครับวิดีโอ อ่ะ สามสี่ せーの เย้ bye bye โอเค ขอบคุณน้องๆวงไอดอลและวง cover dance รวมทั้ง guest cosplay ทุกท่านครับ น่ารักน่ารัก มาเมโมโนโอโดริลาบูลาบูแลน แฮปปี้ทิกเกอร์พีจิวเดอะกลาสโกแล้วก็โซราโซระนะฮะน้องก็น้อง guest cosplay น้องสนะแล้วก็น้องมีอาครับ ขึ้น